ไปไหนแล้วล่ะ
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหนลองนั่งดูซิหนุ่ม
เอาไงดี
ๆไม่บัง
ทุกคนอย่าเพิ่งไปของอย่า
เออยังไม่ลาเลย
ตรงกลางไหมครับ balance ไหมฮะ
เป็นไร
สามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไรนะ
มา
มา three two one
สวัสดีครับ พวกเรา SuperThai สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับธนาก่อนเลย
สวัสดีครับ Tadalee SuperThai ครับ
สวัสดีครับ PLENGTHAI SuperThai ครับ
สวัสดีครับปีนา SuperThai ครับ
สวัสดีครับนินจา SuperThai ครับ
มาพร้อมกับเพลงใหม่
เพลงใหม่
ใช่
ล่าสุด
น้องเสือสี่คนนะ
ครับผมก็เพลงใหม่ของพวกเรา SuperThai นะครับ เป็นเพลงเดบิวต์แล้ว ซึ่งมีชื่อเพลงว่า
Run the Show
เอ้ Run the Show
อะไรนะครับ
ทำไมถึงได้ได้ชื่อเพลงนี้ออกมา Run the Show
อ๋อ เพราะว่าต้องบอกว่าเราสี่คนเป็นน้องใหม่ในวงการเนาะ กับเพลงเดบิวต์ครั้งนี้เราก็รู้สึกว่าเราเองก็อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะผลักดัน T-Pop ให้ไปสู่เวทีระดับโลกแล้วก็เติบโตขึ้นในอนาคตต่อไปด้วย เราจึงใช้คำว่า Run the Show ต่อจากนี้ครับ พวกเราเองก็อยากจะสร้างสีสันให้กับวงการ T-Pop มากขึ้นด้วยครับ
คือเพลงนี้ครับพวกเราตั้งใจว่าเราวางคอนเซปต์เพลงนี้เอาไว้คือ เราต้องการจะโชว์ตัวตนบุคลิกของพวกเราแล้วก็ความเป็น SuperThai ออกมาในเพลงนี้ให้มากที่สุด เพราะว่าเพลงแรกอะ Generate ของพวกเราอะคือเราโชว์ความสามารถไปแล้วอ่าซึ่งเพลงนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้ทุกคนเห็นมุมที่เป็นตัวตนของพวกเราบ้าง ว่าแบบพวกเราเป็นคนยังไง ซึ่งเราก็เลยทำเพลงนี้ออกมาก็คือ Run the Show โดยที่เราขาย character เลย เพลงนี้จะมีความสนุกสนานครับ มีความตลก มีความแปลก มีความฉีกบ้าๆบอๆทุกอย่าง ใช่ มีความแปลกอยู่ในนั้น ซึ่งก็ตรงกับคอนเซปต์ที่เป็นตัวพวกเรา อืมมันคือแบบ SuperThai คือสิ่งนี้เลย คือเพลงนี้เลย
ไม่ได้ถามไอ้เสือแต่ละคนความแปลกของเราคืออะไร
ที่เราบอกว่าเออ
เสือตัวแรกความแปลกของเราใน
ความแปลกอะครับอ่า <coughs> จริงๆ ตอนแรกก็ไม่ค่อยแปลกแล้วครับ แต่ว่าอยู่กับเพื่อนๆ แล้วก็โดนหล่อหลอมมันก็เริ่มแปลกขึ้นครับ
เดี๋ยวนะเราบอกว่าเป็นสังคมหล่อๆตัวจริงเราไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นครับจริง ๆ ครับ ตัวตัวจริงผมเรียบร้อย
คนอื่นเขาต้องพูดไม่ใช่เรา คนอื่นเขาจะมองเราแปลก
เข้าใจไหม
โอเคโอเคเอาใหม่
ความแปลกความแปลกในซิงเกิลนี้ซิงเกิลเดบิวต์เรา
อ่าความแปลกในซิงเกิลนี้ผมว่าอ่าฟังเขาเรียกว่าไงอ่ะตอนที่เพลงเราออกสตรีมมิ่งใช่ไหมอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย SuperThai ทำไมรอบนี้ไม่มีดนตรีไทยเลยอ่า ทีเนี้ยเราก็มีเขาเรียกว่าไงเรามาใน part ของท่าเต้น
อ่า
ซึ่งถ้า dance performance หรือว่า dance practice ออกทุกคนน่าจะได้เห็นชัดเจนมากขึ้น
ใช่
เรามาในการแหวกแนวก็คือเราเขาเรียกว่าไง infuse ในการแบบ fusion ท่าเต้นแบบเขาเรียกว่าไงดึงดาวอะไรอย่าง
ไทยสไ
ไทยสไต
เงี้ยไทยสไตล์
ตล์
ล์ท่าไทยสไตล์
เข้ากับฮิปฮอป
เยอะ
อ่า
ทำไมต้องเป็นท่านี้อ่ะ
เพราะว่าเรารู้สึกว่า พอดนตรีเราไม่ได้ใส่ดนตรีไทยลงไปในเพลงเหมือน Generate แล้วครับ เราก็อยากจะใส่ความเป็นไทย เข้าไปใน part ของดนตรีเพลงนี้มากขึ้นเราก็เลยคุยกันว่าโอเค
อืม
อะไรที่เราสามารถใส่ได้อีกบ้าง นอกจากแบบว่า character ของพวกเรา มันก็คงเป็นท่าเต้นที่ชัดเจนที่สุดแล้วที่จะสื่อสารให้ทุกคนเห็นว่านี่คือไทยสไตล์อย่างแท้จริงของพวกเราด้วยเช่นกัน
ถูกต้องครับ
อันอย่างนั้นคือดึงดาวเสือเรา
อืม
อย่างนี้เลย
อันอันอันทำท่าเสือเหมือนเสือของเรา character เราแล้วดึงดาว
character เราและดึงดาว character เรา
ไอ้
อันนี้ดึงดาวหรือสกาย
เป็นเสือ
อันนั้นของพี่ไทยของอันนั้นของพี่พี่นัทหรือเปล่าไอเนี้ยอันนี้มันน่ารักเกินไปนะของ
ตะกายออกออกแนวตะกาย
เออน่ารักเกินไปคุณ
คุณน่ะ ของคุณคุณต้อง cool กว่านี้ไม่ใช่เหรอ
เพราะคุณมันต้องแบบเอะ
เออเออ
เอาวะเอาวะเอา
ฮึบเออ
เอ้ย
เออไม่เป็นไรอีกสามคนก็ต้องทำเหมือนกัน
อ้าว
ให้คนเริ่ม
เอาก็
อ่ะเพลงเพลงไทยเพลงไทย
โห
เอาเป็นไงของเราอ่ะความแปลกในของเรา
ครับผม จริงๆผมน่าจะปกติสุดแล้วแหละเออในในเพลงนี้คือปกติเพราะว่าคนทั่วไปไม่คนทั่วไปเขาแปรงฟันนอกบ้านกันอยู่แล้ว
แป๊บแป๊บพี่เบง พี่พี่ พี่ได้ยินที่พี่สื่อถาม
เขาบอกให้
อ่า
เมื่อกี้ไหม
คนอื่น
ใช่
เขาบอกว่าให้คนอื่นบอกไม่ใช่ให้ตัวเอง่
ใช
ไม่เพราะส่วนมากคนที่
พูด
ไม่
บอกว่าปกติอ่ะ
จะไม่ปกติ
เออจะไม่ปกติ
ไม่ปกปกติครับคือแบบคนทั่วไปก็ถือแปรงสีฟันอันใหญ่เท่านี้
อ่ะ
แปรงฟันอยู่นอกบ้านเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า
อืม
เออ
เอออันนี้ปกติเห็นปะไม่มีอะไรแปลกเลย
อันนี้ต้องให้คนอื่นพูด
ดีช่วยกันมีสตินอกจากดึงดาว
เออมีสตินะลูก
เราไม่พอมีสติด้วยตอนนี้
ประมาณนั้นนะครับก็คือใน เอ็ม วี มันก็จะมีความแปลกความฉีกเหมือนที่เราบอกซึ่ง
อืม
ก็ สำหรับของผมนะที่ผมรู้สึกว่าแบบมันแปลกที่สุดในในในเพลงนี้ก็คือการที่นั่นแหละครับ ถือแปรงสีฟันอันเท่านี้ อ่าพร้อมกับยาสีฟันประมาณนี้
อืม
แล้วก็แปรงสีฟันอยู่นอกนอกบ้าน
อ่าแปรงฟันอยู่นอกบ้าน
แปรงฟันอยู่นอกบ้านอะไรอย่างนั้นน่ะ
อะไรใหม่
อะไรใหม่ๆ
มันก็จะมีความฉีกทุกคนก็จะแบบเฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะทำไมไปทำ
ๆตื่นมารับแดดตอนเช้า
เออไปทำอะไรตรงนั้นอะไรเงี้ยก็คือแปลกแปลกดีครับสำหรับผมผมชอบ
เออ
part นี้มาก
อ่ะแล้วแต่ถ้าเสือของเรา
ดึงดาวเหรอครับ
เออ character เสือของเราแล้วถ้าดึงดาว
โอ้ย ยากเลยอ่ะ
อืมยากเลยอ่ะอืม
เป็นแต่ดึงหน้า
นั่นแหละเข้าทางถนัดซะแล้ว
โอ้แล้วใส่หน้าฉันด้วยนะ
ดีนะฉันนั่งตรงนี้นะ
อะไรนะ
คำถามต่อไปครับ
มันเป็นอะไรที่แบบ
พี่นัทแปลกๆของนาย
ของผม
แล้วแปลกไหม
เอาผมผมแปลกแล้วเหรอครับ
ได้แล้วเมื่อกี้ได้
โถ่เอ้ยไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ของผมของผมมันจะเป็น feel แบบว่าเขาใส่ในใน scene ของผมอะ character มันชัดมากก็คือเป็นเป็นเด็กขี้วายวาย ใช่ แล้วก็ถ้าถ้าดึงดาวผมอะ ผมต้อง keep character หรือว่า
ดึงดาวแบบพีนัทอะ
ดึงดาวแบบพี่นัทอ่ะ
เดาผมเหรอครับ
เสือสุดหล่อเขาดึงดาวกันยังไง
ดึงยังไงก็ให้มันหล่อเออดึง
เอออยากเห็นคนหล่อดึงดาวอ่ะดึงยังไงอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าซิงเกิลแรกของเรา character มันหล่อไง
อ่ะอันนี้คนอื่นพูดแล้วนะ
เคมด้วย
ไวซะด้วย
เคมด้วย
ไวซะด้วย
อ๋อแสดงว่าพี่นัทยอมรับใช่ไหมซิงเกิลนี้ว่าเราหล่อจริงเพราะว่าตอนแรกซิงเกิลแรกเขายัดเยียดหล่อเราก็ม
เอัอ
นเขิน
เออ
มันก็ ก็มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมาครับ
ก็ ก็พอตัวคร
ใช่ก็พัอตัวก็พอตัวนะครับ
บ
นี
อ่ะดึง่ดาวแบบเสือของเราเสือชมพูเราอ่ะเราหล่อ สะกิดเพื่อนทำไมล่ะ
อันนี้คุณต้องใช้พื้นที่เหรอครับ
อู้ อู้
เออ
ก็ยัง keep character ความแปลก
อ่
ก็ยังไว้เรื่องความหล่ออยู่
อยู่ดี
เออ
คือผมไม่อยากแปลกมากครับแต่มันแปลกเกิน
อ่า
นินจา
อ่านี่ดูอ่า
อันนี้
ความแปลก เอาจบอย่างของเรา
จบแล้ว
เจ็บตัวเอาจบแล้วครับ จะบอกว่าเป็นที่คาดหวังของเพื่อน
เออ
พวกพวกคุณมาเหนือผมจะเหลืออะไรเอ่อสำหรับผมเพลงนี้ต้องบอกว่ามันแปลกในหลาย ๆ มิติเนาะทั้งในเรื่องของตัวเพลงด้วยคือ มันเหนือความคาดหมายมากตรงที่ว่าทันทีที่เราต้องอัดเพลงนี้แล้วมันเป็น อี ดี เอ็ม ผมรู้สึกว่าเราไม่เคยคิดเลยว่าจะมีเสียงเราอยู่ในดนตรี อี ดี เอ็ม แบบนี้ มันเป็นสไตล์ที่ค่อนข้างใหม่พอพูดถึง
อืม
T-pop แล้วอะดนตรีป๊อปมันคือดนตรีที่ ฟังง่ายฟังสบายอายกตัวอย่าง Generate เห็นภาพง่ายสุด อันนั้นก็เป็นเพลงที่ฟังค่อนข้างง่าย แบบฟังได้ขับรถฟังได้แต่แบบพอมันเป็นเพลงนี้ปุ๊บ ร่างกายเรามันต้องขยับด้วยอ่ะ มันเป็นเพลงที่แบบเรามันตื้อตาตื้อตื้ออะไร
อืม
ร่างกาย
อย่างนั้น
ตืดตาตืดตืด
ฉันเป็นอะไรเนี่ย
มันตัช
ใช่ไหม พี่ๆได้ฟังกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผม ขออนุญาตขายตรงก่อนเลย ก็
<laughs>
แล้วก็เพลงนี้ความแปลกอีกอย่างหนึ่งของมันคือสไตล์ของ เอ็ม วี ครับ เพราะว่ามันเป็นสไตล์ที่มันมันเป็นความตลกแต่มันก็มีความแฟนตาซีอยู่มากพอมากพอตัวเลยแล้วกันก็เป็นอะไรที่ใหม่กับพวกเรามากๆเช่นกันผมรู้สึกว่า
อืม
นี่แหละคือสีใหม่ของพวกเราที่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะออกมาหน้าตาแบบไหน แต่พอมันออกมามันกลับกลายเป็นว่ามันคือพวกเราในอีกมิติหนึ่งแล้วกันครับ
So amazing
อืม
ใช่ประมาณนี้ครับผมนี่คือความแปลกของผมสำหรับผม
และเสือของเรา
ส่วนเสือของผมล่ะครับ
เฮ้ยนินจาต้องทำสองอันป่ะเพราะนินจาเป็นเสือแบบ two-tone
เสือ
เสือ two-tone เหรอครับ
เออ เอออ่ะฝั่งขวาอันนึงฝั่งซ้ายแบบนึงอ่ะ
เออตามจาก
อ่ะขอของม่วงก่อน
ก็
ขอม่วงก่อนเหรอครับ
หมุนหมุนเก้าอี้มาหมุนเก้าอี้หมุนเก้าอี้มา
ขอม่วงก่อนเหรอครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งม่วงฝั่งม่วง เนี่ยฮะฝั่งม่วงนะครับฝั่งม่วงนะครับฝั่งม่วง
ฝั่งอันนี้ฝั่งม่วงนะครับ ฝั่งม่วงอ๋อวันนี้เอาวันนี้เอาไอ้ตัวเล็กมาด้วย นี่ ทุกคนเอาตัวเล็กมาด้วยนะครับ
อ่าเดี๋ยวถือถือไว้ให้ถือไว้ให้
นี่อันนี้เอาเราเอา
อ่าพลิกพลิกมาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้กันเอาหน้าฝั่ง
ของม่วงของม่วงก่อน
เอาขอม่วงก่อนใช่ไหมครับ โอเค
ฝั่งฝั่งม่วงนะครับฝั่งม่วง
ตรงเลย
ดึงดึงดาวอยู่
เอาจริงดาว
เออ
ม่วงจะบิน
อันนี้คือยังไงอธิบายด้วย feel ไหน feel ไหน
เพราะว่าคนอย่างฉันน่ะ
มาแล้ว
SuperThai อ่ะ จะอยู่ในสายเลือดของทุกคนต่อจากนี้ยังไงล่ะ เพราะว่าพวกเราเน่ะ
ยาวซะด้วย
แตกต่าง <laughs> แต่จะบอกให้รู้เอาไว้นะ ว่าพวกเรานี่แหละ
เป็นเสียเบียวอ่ะ
คุยกับใครวะ
จะ Run the Show ต่อจากนี้ยังไงล่ะ
เออพี่พี่จะถามเหมือนกัน
คุยกับใครวะ
เออ สื่อสารกับใคร
เสือม่วง
เอ๊ะ
สัมผัสได้
คืออ๋อ
ใช่
คืออ๋อพูดกับอีก side หนึ่งของตัว
เป็นอีก side หนึ่ง
อ๋อ
เอง
อ๋อ
ของตัว
อ่
สัมผัสได้สัมผัส
เอง
า
กันเอง
อ่ะงั้นไหนขอดูฝั่ง
อ่ะปุ๊บ
อ่ะขยับ
ขาวหน่อย
หันฟังหันฟัง
มาหมุนมาอ่ะ
หัน
ขอดูฝั่งขาวหน่อยปึ๊บหันฝั่งหันฝั่งฝั่งขาว
หันฝั่งหันฝั่งหันขาว ขออนุญาตยืนนะครับต้องเก็บหมดไหมไม่รู้ขอยืนก่อนเลยสามสองหนึ่ง
เออ
อู้อู้ดึงดึง
อืมอืม
ดึง
เออไปไหน
พอไหมไปไปกลับมากลับมา
เโทษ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 
โอ้ย
ประมาณนี้เสือผมมีสองด้านคร
เออเออ
จริงๆด้วยความที่เราแปลกด้วยกันทั้งสี่คนมันเข้าใจในความ
ับ
อ่ะ
เออนะวันนี้มันเข้าใจไหม
ทุกคนอันนี้อันนี้คนอื่นก็พูดนะว่าเราแปลก
ในความแปลกของเราพวกเรา
ไม่ถึงเข้าใจว่ายังไงนะครับ
เข้าใจกันเองไหมหรือว่ายังไง
ก็ คิดว่าน่าจะอยู่ด้วยกันได้ดีนะครับคิดว่าน่าจะเข้าใจกัน
ค่อนข้างจะทัน
ทำไมถึงใช้คำว่าคิดนะว่าได้
ค่อนข้างจะลงตัวแล้วก็ทันกัน
ค่อนข้างจะทันกันขึ้นเรื่อยๆอืม
ทันกันขึ้นเรื่อย
เออ
จากวันแรก
ๆทุกวันนี้ผมก็เบางานลงเยอะพี่ๆก็โดดเด่นขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยใช่ทุก
โอ้
เขาเริ่ม
วันนี้เขาเริ่มแบบโดดเด่น
แข่งฤทธิ์อะไรเงี้ย
แปลว่าคนเริ่มต้นความแปลกคือ
คือเราเหรอ
ก็พูดอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะครับ
ไม่ก็
แต่มันก็ไม่ถูกซะทีเดียวไงคุณ
ไม่ก็ดูจากที่เมื่อกี้ดึงดาวของนินจาแล้วทุกคนน่าจะพอคำนวณได้อยู่เนาะ
ก็พวกก็พวกคุณมาเหนื่อยแล้วผมก็ต้องไปอีกวะ
ฉีกไปฉีก
ต้องฉีกต้องฉีกต้องฉีก
อืม
อย่างเนื้อหาเพลงมันเกี่ยวกับอะไรครับ
อืม
อืม
เอาจริงเหมือนเนื้อหาเหมือนเป็น introduce SuperThai ครับ แล้วก็เป็นเหมือนความเขาเรียกไงอ่ะ
ต้นแขวใกล้ฉัน
ต้นแขวไกฉันเออไม่ได้จะโม้ดูไว้เลยรู้ไว้เลยของจริงไม่ต้องพูดเยอะ
ใช่
ไม่ต้องพูด
We are super Thai you
We are super Thai you know
ซุปเปอร์ใจเอ่
know อา
อ
ก็ไม่ได้ขี้อวดครับแค่ผมมันมันมันเป็นด้านเดียวเฉยๆที่
ใช่
ใช่แต่ว่า
เออ
story จริงๆที่อยากเล่าในตัว เอ็ม วี ก็คือพวกเราพวกเราเด็กสี่คนอะจริงๆเราก็ใช้ชีวิตตามปกติแหละแต่ว่าด้วยความที่เรามีความฝันเหมือนกันเราก็เลยมาอยู่เหมือนเป็น
ใช่ ใช่
feel มาอยู่บ้านเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีวันหนึ่งมีกุญแจพิเศษตกลงมา
อื
ถูก
ม
มันเปรียบเสมือนโอกาสของพวกเราครับพวกเราก็เลยลองใช้มันแล้วก็เข้าไปในความฝัน
อืม
อืม
แล้วสรุปว่าเป็นความฝันที่ มันเหนือจินตนาเหนือจินตนาการใช่
เขาเรียกว่าเราได้ลองสิ่งใหม่ๆหลายๆ
ใช
ใช่
อย่างกุญแจ
่
เป็นเหมือน
พาเราไปหลายๆที่
กุญแจปลดล็อกประตูที่แบบพาเราไป
ประตูไปไหนก็ได้
พบเจออะไรใหม่ๆใช่
ใช่
ใช่
ใช่ คล้ายๆคล้ายๆประตูไปไหนก็ได้
ครับผม จนสุดท้ายเราก็กลับมาในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วก็
ไป
ต้องต้องดูครับถ้าถ้าทุกคนได้ดู เอ็ม วี แล้วอะจะเห็นว่าตอนสุดท้ายอะกุญแจมันยังมีไฟเหลืออยู่
อืม
ซึ่งมันก็คือโอเคเราจะเริ่มเดินตามฝันแล้วนะเรากลับมาในโลกความเป็นจริงละ
อืม อย่าง spark
อะไรเงี้ยใช่
ยัง spark อยู่
อืม
spark เลยเอาแล้วไงเธอ
มันก็เลย
เธอก็แรงไ
ก็แรงไป
นี
ป่เออ
everything have the gimmick นะ
ใน เอ็มวี อะพูดถึงลุคหน่อยลุคที่ปล่อยออกมา
โอ
โอ้มีห้ลายลุคให้เลือกดู
มีหลายลูก
ใช่
มันมันถ่ายทอด
คือเราเลือกเองเหรอหมายถึงว่า
เป็นการ อ่าอันนี้ใช่อวกาศคือเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเราเราก็ระดมคอนเซปต์กับ
อ่าใช่
เหมือนนักรบเลย
พี่ๆทีมงาน
ระดม
ใช่
อย่างอย่างอ่ะอย่างชุดที่ทุกคนเห็นอันนี้นะครับก็คืออย่างที่บอกเลยว่าพวกเราต้องการที่เราจะฉีกแล้วเรา
ค่ะ
หลุดโลก
จะหลุดโลก ใช้คำว่าหลุดโลก ซึ่งใน เอ็ม วี เนี่ยเราก็จะโผล่กันที่ดวงดาวอวกาศ
เต็มอวกาศ
ใช่
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นชุดแบบว่าเป็น feel เหมือนหลุดหลุดโลกแล้วครับ อันนี้คือชุดแบบอวกาศอยู่นอกโลก
ใช่
จริงๆ
เป็น
ใช่คอนเซ็ปต์
ยังไม่เต็มชุดนะ ของเต็มต้องมีหัวอันนี้
ใช่
ใช
ด้วย เพราะว่าพวกผมไปถ่ายที่ดวงจันทร์
่
ใช
อืม่
มันดูเข้ากับเราสี่คน
ใช่ ครับผมว่าพอตัวเลย
อยู่ อยู่แล้ว
มัน มันเป็น astronaut suit ในเวอร์ชันของพวกเรา SuperThai
อ่า
ใช่
ซึ่งมันก็แบบเท่
เท่
ใช่ครับ
แล้วก็สดใสในเวลาเดียวกัน
ก็ลุคนี้เป็นลุคที่ปล่อยออกมาเราเราปล่อยออกมาเป็นคอนเซปต์แรกเนาะที่ปล่อยออกมาเลยคือเราต้องการให้ทุกคนเห็นความเท่ก่อนพอพูดถึง SuperThai ปุ๊บทุกคนจะแบบเฮ้ยเท่
เออ
ลุคแรกปล่อยมาเท่แน่นอนเพลงสักพักลุคสองปล่อยมาปุ๊บอ้าวชุดนี้
นี่ชุดนี้
อ่าสดใสขึ้นมา
อ่า สดใสสดใส
น่ารักเลยอ้าวคิด
ก็เลยเป็นแป๊ดๆเลย
เป็นแบบสปอร์ตนิดนึงอ่าลุคนี้
ดูไม่ถูกเลยใช่ คาดเดาไม่ได้แต่พอตัว เอ็ม วี ออกมาแล้วมันก็มีความแบบอ่ะเราก็เอาทั้งสองสิ่งเนี้ยทั้งสองสไตล์เนี้ยมาผสมผสานกัน
มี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 อีกชุดหนึ่ง
แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งด้วย
ใช่ มีอีกชุดหนึ่งด้วย ซึ่งอีกชุด
ใช่
เป็นชุดที่บ่งบอกเอกลักษณ์ของแต่ละคน
อืม
อืม อันนั้นก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นชุด character
ใช่
อันนี้จะเป็นชุดออกแนว street
อืม
อ่า street sport นิดนึง แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นชุด character ของแต่ละคนอะไรเงี้ยครับ
ใช
ซึ่ง่ ในในส่วนของชุดที่สามเนี่ยมันจะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรชุดที่ อยู่ใน โซนของตัวเอง
ใช
อ่า
อืมอืม่อืมอืมอืม
อ่าใช้คำว่าอยู่ในโซนของตัวเองพื้นที่ของตัวเอง
ก็คือ part ใคร part
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
เป็นแบบเหมือนแต่ละคนแต่ละสไตล์ของตัวเองที่อยู่ใน part ของตัวเอง
อ่ะอย่าง เอ็ม วี เพลงนี้ไปไกลถึงประเทศจีนเลยนะคะ
เออทำไมต้องไปถ่ายทำที่
อ่า อืมเป็นเรื่องของ production ด้วยครับที่เราที่เราคุยไว้เพราะว่า
ใช่
พูดตรงๆว่าแบบทางเอ่อประเทศจีนเนี่ยเราก็รู้ว่าแบบประเทศเขาเด่นเรื่อง ซี จี ด้วย แล้วเราอ่ะคอนเซ็ปต์เราต้องการที่เราจะหลุดโลก เราต้องการ
ใช่
ซี จี เราต้องการ F- Visual Effect เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็เลยเลือกไปถ่ายทำที่นู่นเพราะว่าเราต้องการ production ที่มีความสามารถเรื่องแบบการทำ ซี จีตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ย
ลอง อีกอย่างก็คือเหมือนเขาเรียกว่าเราก็อยากลองอะไรใหม่
ใช
ใช่
ๆ
่
ใช่
ใช่ ก็เขาเรียกว่าเปิดประสบการณ์ของเราแล้วกัน
ใช่ครับ
ในการทำงาน
แล้วไปไปถ่ายที่นู่นเป็นไงบ้างเบื้องหลัง
โอ้
ดุเดือดอยู่เหมือนกัน
อ๋อ สนุกนะฮะ
ดูเดือด
สนุกมากโคตร
ซิ่งครับซิ่ง
ซิ่ง
ซิ่ง
มันซิ่งเหมือน
ซิ่ง
โคตร
เดิม
สนุกสนุกแน่นอนอยู่แล้วแต่
ซิ่ง
<laughs>
ว่าที่แน่นอนอย่างนั้นคือซิ่ง
ซิ่ง
ซิ่งมาก
ใช่
ยังไงไหนเล่าสิ
คือต้องคือเพราะว่าด้วยความที่ว่าพอมันเป็นต่างสถานที่เนาะมันเป็นที่ต่างประเทศมันทำให้เราต้องแบบว่ารูปแบบการทำงานอากาศสภาพต่างๆมันก็เลยแบบเราจำเป็นเราจำเป็นต้องปรับตัวให้เร็วที่สุด
อืม
ใช่
ใช่แล้วก็แบบว่าโคตรซิ่งอีกแล้วซ้อมสามวัน
ไปถ่ายเลย
ไปถ่ายเลยอีกแล้ว ไม่ใช่ว่าเราไม่เตรียมตัวนะพวกเราทุกคนเตรียมตัวทุกฝ่ายเตรียมตัวกันอย่างดี
ยังไม่มีใครถามเลย
ไม่มีใครว่าอะไรเลย
เอ้ย
กังวล
เฮ้ยแกแกก็ว่าไป
ไม่ได้ร้อนไม่ได้ร้อนตัวนะครับอันนี้
แกก็ว่าไป
ไม่ได้ร้อนตัว
แล้วทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบอ่ะทุกฝ่ายก็เตรียมพร้อมอย่างดีแต่ว่าด้วยความที่ว่าระยะนั้นอ่ะเราก็โปรโมทเพลง Generate ด้วย
ใช
อืม
เราเราค่อนข้างใช้เวลากับ
่
Generate เยอะมากๆแล้วพอมา Run The Show ปุ๊บเราก็เลยต้องมาแบบอ่ะจริงๆมันก็เสร็จนั้นแหละแต่เราก็มาเติมเติมประกอบประกอบจนสามวันสุดท้ายด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่
พอไปนู่นก็เหมือนที่บอก SuperThai มี miracle เสมอ
อืม
อืม
วันนั้นฝนก็จะตกถ่ายเสร็จซีนหนึ่งปุ๊บสั่ง cut ฝนตกบุ้ม
คือพอดีแบบพอดี
พอดีครับ
หลังซีนหลังซีน
มากๆเลย
ล้างซีนพอดีใช่
ใช่ คือแบบคัดปุ๊บตกปั๊บวิ่งหนีเข้ามาอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ใช่ ใช่
คือเราไม่ได้มีแบบ อะไรก่อนใช่ไหมทำพิธีอะไรก่อน
อ๋อ ลืมปักตะไคร้ครับ
พี่ครับ
<laughs>
เอาเอาจริงนะครับ
มันมีที่นั่นเหรอไม่ที่จริงมีตะไคร้ขายเหรอ
อ๋อ จริงๆพกไปในกระเป๋าเดินทางครับ
อ๋อ
แสดงว่าเรารู้เราศึกษาสักนิด
เอาผมพูดเล่นครับผมพูดเล่น
ใช่ใช่ใช่
อะไรอะไรอย่านะ ประเด็นนะ
เอาแล้ว
เอาจริงนะ
นี่
พวกเราสี่คนอะตั้งแต่เริ่มทำงานในในรูปแบบวงนี้มา
เออ
เรายังไม่เคยไปไหว้พระร่วมกันเลย อันนี้เป็น
ไม่เคยมูเลยเหรอ
เป็นสิ่งเดียวที่นัดกันมาตลอดแต่ว่าเราไม่เคยได้ทำเลย
ใช่ พูดกันบ่อยมากพวกเราแบบ
คือ ใช่ใช่
ไปไปทำบุญกันไหม
ไปทำบุญกันไหม
ไปไปเออมันเหมือนมันเอ๊ะ
ตอนนั้นเหมือนเหมือนจะสำเร็จแต่ก็มีคนหนึ่งหายไปพอสามคนมาปุ๊บหนึ่งคนไม่ว่างสองคนว่างสองคนไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย
เออมันเป็นที่อะไรแล้วตอนนี้
น่าจะเป็นที่พวกเรานี่แหละ
<laughs> มันเป็นที่พวกเรา
แต่ว่าพอเพลงเดบิวต์ปล่อยมาเราก็ตั้งใจว่าอยากไปมูเหมือนกันใช่
อืมสักหน่อยสักหน่อยเนาะ
โดยปกติในสายนี้ใคร
ไหนๆก็ใช้ชื่อนี้แล้ว
ใครใครใครเชี่ยวชาญบ้าง
เออ ใครเป็นแกนน
เอาจริงมันน่าน่าจะคนละรูปแบบ
อืมคนละรูป
ใช่
คนละรูป
ใช่
แบบเลย
แบบเลยเหรอ
หมายถึงว่ามีมีหลายศาสตร์
คืออ่ะแบ่งก่อนนะครับคือ ไม่ตรงตรงนี้ ผมเป็นคริส
อ่าโอเคโอเค
กับพาดา
ำโอเคอ่ะ
โอเค
อันนี้เป็นพุทธ
อ่ะ
พูด
เอา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เออว่ะใช่ใช่
เอาใหม่เอาเราเริ่มแบบอย่างงี้แบบอย่างงี้อ่ะ
พุทธพุทธ ผมผมเป็น
โอ๊ย
เป็นคริสคนเดียว
คริส ไม่แต่แล้วแล้ว แต่ผมไม่ผมก็จะพูดว่าผมเป็นคริสที่ไหว้พระได้
เสียงหลง
อ๋อ
แล้วผมก็ไปไหว้พระกับสามคนนี้มาแล้ว
ใช่
เออ
แต่นี่ไม่อยู่
ใช่ครับ
แล้วพอวันนี้อันนี้มาชวนจะไปปุ๊บ
ซึ่ง เออ
นี่ก็ไม่ว่าง
ไอ้นี่ไม่ว่าง
เป็นว่า
อะไรอย่างนั้น
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่มันเป็นมัน
มันก็เป็นอย่างนั้น
อ่ะอ่ะทั้งสามคนมีแนวทางเป็นยังไง
เป็นอะไรประมาณนี้แหละครับ
เอาแบบไทยจ๋าเพราะว่าเรา
เออ
เออ
ใครจ๋า
แสดงความเป็นไทยซิงเกิลต่อไปต้องแบบว่าชวนไปมู
เออเทวสัมพันธ์เทวสัมพันธ์
ถ้าในถ้าไทยในสไตล์ของผมอะการพูดถึงการแบบบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆคือผมเป็นคนอย่างนี้ผมเชื่อในเรื่องของการกระทำมากกว่า ถ้าสมมติว่าเราโฟเราตั้งใจเราเราอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อในสิ่งที่มันจะตามมาหลังจากนั้นมากกว่าถึงแม้ว่ามันจะต้องใช้เวลาแต่ว่า ผมเป็นคนไม่ค่อยไหว้พระแต่ผมจะไหว้พระในบ้านมากกว่าคือพ่อกับแม่ใช่ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะไม่อยู่แล้วแต่ว่าผมก็ยังรำลึกถึงเขาเสมอในทุกๆการกระทำที่ผมทำแล้วก็อยากให้เขาอวยพรพวกผมทั้งสี่คนแล้วก็วง SuperThai ให้ ให้เดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็มีสติปัญญามากพอที่จะแก้ปัญหาในทุกๆอย่างได้แล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตหวังว่าเราสี่คนจะยังจับมือกันแล้วก็เดินหน้าต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนี่นี่คือผม
แปลว่า แปลว่าทุกทุกวันลุงยาก็จะบอกพ่อกับแม่
ใช่ อย่างอย่างวันนี้เดินสื่อผมก็จะยกมือไหว้ก่อนออกจากบ้านว่าแบบพ่อครับแม่ครับวันนี้ผมมีเดินสื่อวันแรกนะกับเพลงเดบิวต์ของพวกเรา SuperThai เพลง Run The Show ถ้าพ่อกับแม่อยู่น่าจะชอบยังไงก็อวยพรให้วันนี้ราบรื่นให้ผมหน่อยนะอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ของผม
อืม
พี่พี่นัทอารมณ์
ได้เป็นแบบ
ของผมเหรอครับ
เทวสัมพันธ์ยังไงบ้าง
โอ้มูเยอะอยู่นะครับเพราะว่าเพราะว่าที่บ้านก็ชอบมูเหมือนกันแบบว่า
มูเยอะอยู่ใช่ไหม
พระอาจารย์นู้นพระอาจารย์นี้แต่ว่าหลักๆเลยของผมก็คือจะเอ่อนับถือนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งแล้วกัน
พูดได้ไหม
จริงๆจริงๆพูดได้นะพูดได้นะพูด
พูดได้นะ
ก็
ได้พูด
พูดได้
เออผมผมเป็นคนที่นับถือพญานาคแล้วก็พ่อพญานาคอยู่ด้วยอะไรประมาณนั้นก็ถ้ามีโอกาสก็อยากพาพี่ๆแบบ
ได้
กลับบ้านไปที่นครพนมแล้วก็ไปปีนเขาไปไหว้นาคีนาคาอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อืม
นิสัยเดียวกัน
อ่ะ พี่นัทมาคุยกับพี่ก่อน
เออ
เออคุยได้
ของผมเป็นลูกผสมนิดนึงครับ
ลูกผสม
ลูกผสมนิดนึงคือคุณพ่อเป็นคริสต์คุณแม่เป็นพุทธ
เออ
อ่าผมถือบัตรประชาชนเป็นคริสต์แต่ว่าด้วยความที่เป็นลูกผสมก็เลย
ทำทั้งหมด
ทำหมดทำทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่จริงๆผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ไหว้พระบ่อยเหมือนกันไม่ได้มูอะไรเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นคนที่ก็คือ เอาง่ายๆก็คือเหมือนในโฮกปี๊บเลยครับทำอะไรก็ได้ขอแค่เป็นคนดีแล้วเราก็ไหว้อืมเรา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 ประมาณนั้นครับ
เก่งเนาะโยงเข้าหกปีบได้ด้วย
เออโยงเข้าโฮกปี๊บเป็นไง
ขอแค่ เป็นคน
feel feel นั้น
ประมาณ
ดี
ผมไม่ค่อยมูเท่าไหร่ไม่ค่อยมูเท่าไหร่
นั้น อ่าของผมผมว่าของผมจะค่อนข้างคล้ายนินจา ที่ ตั้งแต่เกิดมาผมเป็นคนไม่เคยดูดวงเลย แล้วก็เขาเรียกว่าผมไม่ได้แบบเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์หมายถึงว่าไม่ได้แบบ ปุ๊บเอ้ยมูร้อยเปอร์เซ็นต์อะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ลบหลู่ผมก็ยังสวดมนต์ผมก็ยังอะไรอยู่แต่ว่าก็นั่นแหละก็เราก็ไหว้พระในบ้านก็คือปาหมาก็มีอะไรก็จะแบบเออปามาอย่างงี้ปามาอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเชื่อในการกระทำว่า ถ้าเราทำในสิ่งที่ดีเราจิตใจที่ดีอะไรอย่างเงี้ยผลลัพธ์มันก็จะดีตามมา
ใช่ใช่
ใช่
อี เอ็น เอฟ พี
<laughs> เอ้า
ใช่
อี เอ็น เอฟ เจ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ซึ่งนั่นแหละครับก็
เออ
นะโมนะโมแล้วก็โอเคแล้วครับสบายใจ
อ่ะล่าสุด
เมื่อคืนเห็นว่า
เมื่อคืน
ทำอะไร
ประกาศ
อ๋
อ๋อ
ว้
เมื่อคืน
อ
า
คือการไลฟ์สดแล้วก็ประกาศการเดบิวต์อย่างเป็นทางการของพวกเรา SuperThai นะครับ
และก็ประกาศสำคัญก็คือชื่อ
ชื่อแฟน
แฟน
แฟน
ดอม
ดอมใช่
ดอมใช่
ชื่อว่า
คับบี้
คับบี้
คับบี้ครับบีส
ครับ
คับบี้
คับบี้
C U B B I E S ครับผม
C
บี
ครับบี้
U
คับบี้
yes
B B
B
ใช่ครับ
I E
I E
S
S
อ่า
ใช่ มันมาจากคำว่า cub ที่แปลว่าลูกเสือครับ คือพวกเราเป็นเสือ แล้วพวกเราเปรียบแฟนคลับของพวกเราเป็นลูกเสือ แต่ว่าด้วยความที่เขามีหลายคน
เป็นกองทัพลูกเสือ
เดี๋ยวกลัวเขาน้อยใจอะไรเงี้ย แล้วก็เลยเติม B ตอนแรก
บี้
ตอนแรกเติม B Y ไปก่อนครับ แต่ว่า
ตอนแรกเป็นคับบี้เฉยๆ
มีหลายคนก็เลยโอเคเปลี่ยน Y เป็น I E S
คับบี้
ใช่คับบี้
มีหลายคนครับ B
อ่าเป็นแบบกองทัพลูกเสือเป็นแก๊งลูกเสือ
ใช่ กองทัพลูกเสือ
คือมันฟังดูน่ากลัวนะพอพูดว่ากองทัพแล้วพูดต่อท้ายลูกเสือ
ใช่
<laughs> เป็นแบบ
ครับบี้
หน้าเกรงขาม
ภาพภาพลูกเสือเดินมาพร้อมกันหนึ่งร้อยตัวอย่างเงี้ย
เออ
เดินยังไงนะขอขอท่าเดินนะ
ทำไมเดินเงี้ย
ประมาณนี้ประมาณนี้
เดี๋ยวนี้นินจาเบางานแล้วเนาะมีคนเล่นแทนแล้ว
ผมเริ่มสบายแล้วครับ
โดดเด่นวันนี้โดดเด่น
โดดเด่น
ซึ่งซึ่งพอประกาศแล้วแฟนๆว่ายังไงบ้างได้ไปกิน
วิ
feedback ไหม
อ๋อ feedback แรกเลยนะครับก็คือแฟนคลับเขียนชื่อผิดกันเยอะมากเลยครับ
ใช่ครับ
เขียนผิดกันละนาวเลยจ้า
<laughs> นั่นแหละ
ตำรวจทาดาลงครับ
นะครับตำรวจลงนะครับผมก็
ตำรวจธาดาลง
เขียนชื่อกันผิดก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เราจะต้องประกาศอีกหนึ่งครั้งว่า C U B B I E S อ่าเขียนได้ถูกต้องกัน
I E S
ครับบี้
นะครับผมครับบีสนะครับไม่ใช่
คัปปีส
กะปิ
ไม่ใช่
คัปเปนีส
ไม่ใช่
คัปนีส
ครับนี่
อืม
คับบี้
ประมาณ
แล้วก็ไม่ใช่
นะครับ
นั้น
กะปิด้วย
จริงๆมันมีเถียงมาก่อนที่มันจะออกมาเป็นอันเนี้ย
มากะปิ
ครับบี้
โห
วิออกเสียงกับตัวอักษรที่ต้อง ขียนกันอ่ะ
คือต้องเท้าความก่อนว่าจริงๆ ชื่อเนี้ยเราคิดกันนานมาก แบบว่านานมากๆ เราคิดไปล้ำลึกถึงขั้นที่ว่าแบบ เราเอา alphabet แต่ละตัวมานั่งแบบหาความหมายสมมุตินะครับแบบ
มานั่งหาความหมายแต่ละตัวด้วย
C C มันแปลว่าอะไรได้บ้าง U
คิ้วอะไรเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยคือเราหากันเยอะมากแล้วเราก็หาความหมายมาเยอะเป็นหนึ่งร้อยชื่อได้มั้งแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเรามาลองเรียกอ่ะเหมือนสมมติแล้วเราจินตนาการภาพ generate ภาพว่าเราอยู่ในที่ที่มีแฟนคลับอยู่แล้วเราตะโกนเรียกชื่อเขาเออว่ายังไงครับตึ๊ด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 
ใช่ ใช่
ชื่อมันยังไม่
ใช
ไม่ใช่อ่ะมันยังไม่เข้าปากมันยังไม่ใช่จนสุดท้าย
่ อืม
เราก็เลย back to basic กลับมาอะไรที่มันดู
ใช่
น่ารัก
ง่ายๆ น่ารักน่ารักไหมครับ ลูกเสือ เฮ้ยทำยังไงให้มันน่ารักขึ้นคับบี้คับบี้เอ้ยมีหลายคนคับบี้
ครับบี้
คับบี้
ใช
โอเค
อ่ะงั้นลองเรียกสิ
่
อ่ะไม่งั้นสอนสอนสอน
เออลอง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 เรียกลองเรียกเนี่ยอ่ะ
อธิบายเอาอธิบายวิธีการสะกดก่อนแล้วก็สอนวิธี
ทีละคน
เอาต้องทีละคน
การเรียกออกเสียงสำเนียง
อ่ะ
ทีละคน
อ่ะอ่ะทีละคนเป็นสไตล์
พี่ พี่พี่ธดากับพี่ไทยอธิบายวิธีการเรียกชื่อกับออกเสียงก่อน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวการออกเสียงจะให้พี่พินัท
อ่าโอเค
เป็นคน เรียก
ไม่ขอขอ
เมน
เราถามเขาอย่าง
ขอทีละขอแต่ละคนเนี่ยเรียกครับบี้
อ๋อได้ได้
ไล่ไปเลยเอาไล่ไป
ของตัวเอง
โอเค
เลยอ่ะ
เวลาเรียกเวลา
ได้ครับ
วิธีเรียกแฟนคลับของแต่ละคน
เรียก
โอเคไป
จริงหรือไงครับ
ใครก่อนใครก่อนพี่ธดาก่อน
อ่ะได้ก่อนเลยปะ
อ่าของผมนะครับเอ่อเน้นอีกทีนะครับ C U B B I E S Cubbies Baby
เออ
อ๋อ พี่ไทย
อืม
แล้วพี่เพชร
ผมเล่นมุกซ้ำได้ไหม
ได้อยู่แล้ว
อ๋ออันนี้มันครั้งแรก
ครั้งแรก
อืมโอเค
ครั้งแรก
เออ
อ่ะ
แต่ถ้าเราซ้ำเราก็จะโดนล้อไปตลอดนะ
เออ
อ้าว อันนี้คนอื่นพูดนะ
ไม่เป็นไรตรงนี้แหละ
อ่ะอ่ะเรียกพี่ไทยด้วย
ถือว่ายอมโดนล้อนะ
ครับบี้ครับบี
อู้
โหแล้วของผมอะ
อ่ะพี่นัทก่อนอ่ะเอานี้ก่อน
เก็บดีนะไว้ก่อน
โอ้
นินจา
ยังคิดไม่ออกเลยปกติเรียกเขาว่าอะไรอะ
ไม่ ไม่ เพราะว่าถ้านินจาเล่นใหญ่แค่ไหน
ดีนัทใหญ่กว่า
ปีนั้นจะต้องไอ้นี่กว่า
นินจา
ไม่งั้นพี่นัทก็จะปิดท้ายสายหล่อเหมือนเดิมนะ
จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ
ไม่ได้ไม่ได้
ได้เวลา
ได้เวลา
ผมต้องทำยังไงอะ
เอาเราเป็นคนท้าทายเขาเองออกมา
ได้เวลาที่น้องจะเฉิดฉายแล้ว
เออ
โอ้
นินจาขอ Rip and Run ได้ปะ
ท้ออะผมมาทำอะไร
โอเค
มา มา
สไตล์ผมนะ
เออ
เออ
ใช่ใช่ใช่
คาบีสคาบี
อ่า
ไม่สงสารในด้อมเลยเนอะ
ไล่สเกล
อ่านี่ไงเอามาอ่า
อ่า
เออรบกวนพี่ๆถอยไมค์ออกไปสักประมาณตรง
ไม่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 
เราเราจะไม่ไม่ไม่มี
นั้น
ไม่ไม่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
พี่นัทลุกไปตรงนั้น
พี่นัทไปยืนตรงนู้นนะ
พี่ไปนู่น
เออเออไปตรงนู้น
ไปนู่น
ขออนุญาตสื่อนะครับ
อ่าถอยไปหน่อยอ่าโอเคโอเค
ตัวนี้เขามา advance อยู่แล้ว ทุกคนครับพี่ผมได้ฉายาว่า
โอเคโอเค
Visual แห่ง T-pop ก็จริง แต่เขามีอีกฉายาหนึ่งที่พวกเราตั้งให้คือ High Note
Note Chest
เซตไว้
Chest Voice
Voice
และนี่คือ
High Note Chest Voice แห่งประเทศไทยพี่นัท
มอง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 ตรงนี้ครับบี้อยู่ตรงนี้เรียก
พี่นัทพี่นัท
พี่ต้องมี
เรียก
พี่นัท
pose ด้วย ต้องยืน pose ท่าด้วย
พี่นัทต้อง
pose ท่า
โอเคไป
หนึ่ง
กางขาอีกนิดนึงกางขาอีกนิดนึง เออ
อ่ะ
ทำหน้าเคร่งขรึมหน่อย
ไป
คาบี้ โอ้
ขอโทษครับ
แล้วก็เป็นปัญหาคอกูในอนาคตอีก ขอบคุณมาก
ไม่
คืออันนี้ไมค์เนี่ยตั้งอยู่ชั้นสองก็ก็ก็ได้ยินนะครับ
ขอโทษครับ
ประมาณนี้ประมาณ
ประมาณนี้
เรียกแบบ
นี้
แฟนคลับ จะตกใจไหมเนี่ย
เป็นเป็นการประเป่าประกาศนะครับเป่าประกาศเป่าประกาศ
ใช่ตอนถึงเวลาจริงเราก็คงไฮไฮประมาณนี้แหละ
เอ
นี่คือเสียงคำรามที่ดังที่สุด
อ
ใช่
ประมาณนี้ครับผม
เป็นเสือปอดใหญ่
อ่ะหลังจากเพลงนี้อะลูกเราจะมีแบบเอ้ย
หลังจากนี้มันจะต่อไปมันจะต้อง
ต่อไปยัง
อ
วางคอนเซ็ปต์ความเป็นไทยยั
ไงบ้าง
ืม
งไงอะไรยังไง
ความ SuperThai
อืม
เพราะว่ามันจะต้องมีทุก ตามคอนเซ็ปต์ชื่อวงอยู่แล้ว
ก็จริง ๆ แล้วอย่างอย่างที่ทุกคนน่าจะรู้ว่าพวกเราไม่หยุดแค่นี้แน่นอนนะครับ ยังไงเราก็จะมีโปรเจกต์หลังจากนี้มาอีกเรื่อย ๆ ให้ทุกคน ซึ่งก็ ไม่ใช่แค่เพลง เราจะมีทั้งรายการวาไรตี้หรือเอ่อจะมี
อืม
behind the scene มี Super Cam ที่ทุกคนเคยได้ดูกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ รวมถึงตัวเพลงเนี่ย เราก็ยังยึดสิ่งเดิมก็คือยังไงก็ตามเราจะเป็น SuperThai แบบนี้แหละ
อืม
เราจะไม่เปลี่ยนไปใช่แล้วเราก็จะคงคอนเซปต์ของชื่อ SuperThai ออกไปในทุกๆ ผลงานหลังจากนี้ครับผม
อืม
ก็ ยังไม่ spoil อะไรเยอะเอาเป็นว่าละรอดูแล้วกันว่าหลังจากนี้จะเป็น่
ใช
ยังไงพวกแต่ว่าพวกเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีเนาะแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆ ผลงานหลังจากนี้ครับผม
spoil เยอะก็ไม่สนุกอะเด
ใช
เออ่
้
ใช่
แต่ต้อง spoil นะเพราะว่าอีกงานหนึ่งงานใหญ่
อุ้
อุ้
ที่พวกเรากำลัง
อุ้
ย
จะได้ไปร่วม
ย
ร่วมร่วมร่วมงานนี้ด้วยนั่นก็คืองานอะไรเธอนะ
อ่าเว่ยป๋อ Cultural Exchange Night สองพันยี่สิบห้า ครับ
อ
เยื้
ม
SuperThai จอยแล้ว
อืม
ซึ่งก็โชว์นี้พวกเราเราเรามีส่วนร่วมในโชว์ด้วยเนาะก็ขอบคุณมาก ๆ ที่เราแบบเชิญเราไปร่วมโชว์ในงานนี้ เพราะว่าพวกเราตื่นเต้นมากแบบว่าเราเห็น line up ที่ออกมาแล้วเราแบบ
มีแต่พี่ๆเบอร์ใหญ่
ว้าว
ใช
ใช่
่
มีเราไปอยู่ในนั้นด้วยก็แบบพวกเราก็ทำเต็มที่กันมาก ๆ ให้พี่นัท spoil ดีกว่าว่า
อ่ะอ่ะมีนัดมา
ว่ามันเป็นไง
หึผมเหรอ
ออกแนวโยนแล้ว
โอเค <laughs> เอาจริงมันก็ก็จะมีเอาจริงมันก็บอกได้เนาะเพราะว่า
โยนเลย
เราก็มี สอง เพลงแล้วตอนนี้คือเพลง pre debut กับเพลง debut เราทุกคนก็จะได้เห็นเพลง debut เป็น performance สดๆ จากพวกเราจากที่ทุกคนยังไม่ได้เห็นเต็มๆใน
เออ
เอ็ม วี เนาะก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าตัว dance performance หรือ dance practice เนี่ยจะออกมาก่อนที่เราจะได้ไปโชว์ในงานหรือเปล่า แต่ก็ถ้ายังไม่ออกก็คุณ